สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับโชวะ Showy คนดีคนเดิมนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับไกด์ระบบการ์ดนั่นเองนะครับผม การ์ดในเกมนี้จะมีทั้งสิ้น แบ่งตามประเภทตอนนี้ต้องบอกว่า 6 ประเภทถูกไหมครับ วิธีการดูการ์ดนะครับก็ ประมาณนี้นะฮะคือการ์ดจะมีทั้งสิ้น 6 ประเภทก็อันดับแรกก็คือ4ประเภทก็คือการ์ดสีสีนั่นเองครับผมการ์ดสีแดงการ์ดสีฟ้าการ์ดสีเขียวการ์ดสีม่วงอันนี้คือเป็นการ์ดพื้นฐานทั่วไปนะครับผม ส่วนการ์ดตรงนี้ตรงกลางเนี่ยก็คือการ์ดสีทองหรือการ์ดระดับ Legend นั่นเองนะฮะวิธีการหาก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมและสุดท้ายนะครับการ์ดประเภทที่ 6 ก็คือการ์ด Goddess นะครับการ์ด สี จะบอกว่าสีเขียวก็ซ้ำกับเขียวเนี่ยแต่มันเป็นเขียวแบบชุดเนี่ยครับเนี่ยมันลายเขียวแบบเนี้ยเรียกว่าอะไรดีเขียวฟ้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ไกด์ผมจะมาพูดถึงเบื้องต้นแค่ 5 แบบนะครับก็คือไกด์ สีสีบวกกับการ์ดทองนะฮะ โดยไอ้สีสีเนี่ยนะครับการ์ดแดงฟ้าเขียวม่วงเนี่ยสามารถหาการ์ดมาใส่ได้ทันทีเลยนะครับผมวิธีการถอดใส่การ์ดนั้นง่ายดายมากเลย สอนวิธีถอดก่อนถ้าสมมุติว่าใส่แล้วนะครับผมคลิกขวา1ครั้งครับผมแล้วก็จ่ายตังค์เพื่อถอดการ์ดซึ่งค่าจ่ายเนี่ยก็หลักพัน silver นะครับไม่แพงแต่อย่างใดแต่ใส่ถอดหลายๆทีก็แอบแพงอยู่เหมือนกัน ถึงอย่างนั้นก็ตามประโยชน์ของการที่ได้นั้นคุ้มค่ากับการถอดใส่เปลี่ยนตามสถานการณ์เป็นอย่างยิ่งนะครับผม นี่นะฮะถอดการ์ดไม่เสียดาวแต่อย่างใดนะครับผมการ์ดมีหลายดาวนะเดี๋ยวเรื่องอัพดาวพูดถึงอีกที่ การใส่การ์ดก็ง่ายครับคลิกขวา ใส่แค่นั้นเอง นะฮะคลิกขวาถอดคลิกขวาใส่นะครับ ใส่ถอดการ์ดทำได้ง่ายๆนะฮะ1ดาวก็ สมมติผมใส่การ์ด1ดาวนะครับผมอยากรู้ว่า การ์ด1ดาวค่าถอดเท่ากับการ์ด10ดาวหรือเปล่าปึ๊บ การ์ด1ดาวค่าถอด400 silver เองนะครับไม่ยากนะฮะ ทีนี้ เราจะเริ่มเกิดความสงสัยแล้วเอ๊ะการ์ดสีสีมันแตกต่างกันยังไงนะทำไมมันถึงต้องแยกออกเป็นสีสีด้วยนะครับแล้วการ์ดแต่ละสีเราจะสังเกตเห็นว่าเราใส่ได้สีละ3ใบนั่นเองนะฮะ มาพูดกันถึง ความแตกต่างของการ์ดทั้ง4สีนี้กันก่อนเลยครับผม สำหรับการ์ดสีแดงนะฮะจะเป็นการ์ดในหมวดของการโจมตีนั่นเองนะครับผมซึ่งผลของการ์ดส่วนใหญ่นั้นจะค่อนข้างเหมือนกันหมดก็คือโจมตีศัตรู1เผ่าหรือโจมตีศัตรู1ประเภทแรงขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนดาวที่เขียนไว้นะฮะหรือโจมตีด้วยการโจมตีประเภทที่กำหนดแรงขึ้นนะครับยกตัวอย่างการ์ดที่ผมใส่อยู่นะฮะก็คือพอลีนการ์ดนะครับจะทำให้การโจมตีของ skill ที่ใช้ปืนใหญ่โจมตีเนี่ยแรงขึ้นนะครับตามจำนวนดาวเลยถ้าเกิด10ดาวอย่างใบนี้ก็คือบวก 10% นะครับผม เนื่องจากผมใส่พอลิน3ใบนะครับ 10 3 30 นะฮะ การโจมตีของปืนใหญ่ทั้งหมดของผมใน ID ก็จะในตัวนี้นะ เฉพาะตัวนี้นะครับ ก็จะแรงขึ้น 30% นั่นเอง การ์ดจะใส่แยกตัวละครนะครับผมไม่ได้ใส่รวมกันทั้ง ID นะ ดังนั้นต้องจัดการ์ดแยกกันของแต่ละตัวละครนั่นเองนะครับผม รูปแบบของการ์ดแดงใบอื่นๆนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเชฟเฟอร์นะครับอันนี้จะเป็นตีเผ่าแมลงแรงขึ้นนะครับ ก็คือตามจำนวนดาวเหมือนกัน Devil Glove ก็จะเป็นตีเผ่า mutant แรงขึ้นนะครับ mutant เผ่ากลายพันธุ์นะครับบอสเทลฮาชาก็อยู่ใน เป็น mutant นะถูกไหมส่วนบอสมอริงพอเนียในเลเรปิโดล่าก็จะเป็นเผ่าแมลงนะครับ ส่วนบอส งูนะครับวาลิซิลิซ่าจะเป็นเผ่า Beast นะครับ จะต้องใช้ใบนี้นั่นเองนะครับ Wolf Fighter ครับ ก็จะเป็นตีเผ่า Beast แรงขึ้นนะ พวกการ์ดตีเผ่าพวกนี้เราควรจะมีติดเอาไว้ทุกประเภทเลยครับ ประเภทละ3ใบนั่นเอง เพื่อเราจะได้รับมือกับ บอสตัวนั้นได้ดีขึ้นนะครับ เพราะ 10 3 30 ก็คือเพิ่ม damage มาถึง 30% เลยนะครับผม การ์ดสีแดงจึงเป็นหนทางในการเร่ง damage อันหนึ่งที่ติดตัวเราไปตลอดนั่นเองนะฮะ หรือสำหรับสายไหนที่มีประเภทการโจมตีแค่1ประเภทเท่านั้น อย่างสายผมที่เป็น Cannon Matos Appraiser ที่การโจมตีเป็นปืนใหญ่หมดเลยนะครับผม ก็สามารถเลือกใส่การ์ดที่มันบวก damage ตามประเภทการโจมตีนั่นเองครับผม แต่การ์ดที่บวกการโจมตีตามประเภทของการโจมตีเนี่ยแทบจะ 100% เลยเป็น Master Card นะครับผม Master Card นี่ก็คือเป็นการ์ด NPC Class นะครับ แบบเป็นการ์ดคนเอาง่ายๆนะฮะเพราะการ์ดหลักๆเนี่ยไอ้สีสีนะก็ยังแบ่งภายในอีก 2 แบบนะครับ ก็คือการ์ดคนกับการ์ด monster นะฮะ การ์ด monster เนี่ยก็ drop ได้จาก monster ที่เราตีนั่นแหละครับผม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมอนที่ถูกเรียกออกมาจากสมุดบอสนะฮะ ส่วนการ์ด master card นะครับจะต้องแลกเหรียญ login เอา หรือว่าไปสุ่มจากคาสิโนที่เฟเดเมียนนั่นเองนะครับผม แต่อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เอาไว้พูดทีหลังนะ มาดูประเภทการ์ดต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ประเภทที่2นะครับผมก็คือการ์ดสีฟ้านั่นเองครับผม สีแดงคือโจมตี สีฟ้าก็คือป้องกันนะครับ common sense มากๆถูกไหม ซึ่งการ์ดสีฟ้าก็จะเป็นทางด้านการเสริมการป้องกันนะครับผม บวกพลังป้องกันกายภาพ บวกพลังป้องกันเวท ลด damage ที่ได้รับนะครับ หรือเสริมทางด้านทำให้กดยาและได้ผลยามากขึ้นก็มีนะฮะ โดยทั่วไปแล้วการ์ดสีฟ้าเนี่ยจะนิยมใส่กันแค่3ใบเท่านั้นนะครับผม ก็คือผมใส่นี่ก็2ใบแล้วนะ หนึ่งเลยคือโซล่าครับผม บวกพลังป้องกันกายภาพเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ10ดาวก็บวก 10% 3ใบก็30นะฮะ อีกใบหนึ่งก็คือนูเอลนะครับผม นูเอลจะคล้ายๆโซล่าเลย เปลี่ยนเป็นบวกป้องกันเวทแทนนะครับผม เป็นดาวเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน และใบที่3ครับเป็น master card นะครับ ก็คือฟิลิเซียนะฮะ ก็จะทำการลด damage ที่ได้รับจากบอสนะครับผม 0.4% คูณด้วยดาวนะครับ แปลว่าที่เฟลิเซีย 10 ดาวจะลด damage จากบอสที่ได้รับเนี่ย 4% นะฮะ ลดทั้งกายและเวทครับผม ดังนั้นมันเลยเป็นการที่ใช้ง่ายกว่านั่นเองนะฮะ ก็ทั่วไปก็จะใส่แค่3ใบนะครับ ก็ใส่ผสมกันได้ตามที่กำลังทรัพย์หาได้นะ เพราะการ์ดฟ้าส่วนใหญ่แพงมากนะครับ ตัวเลือกการ์ดสีฟ้าอื่นที่พอจะใส่ได้ยกตัวอย่างเช่น b o l u b l e ครับ เป็น master card เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็จะบวกค่า healing นะครับ จะเหมาะกับสาย support นะฮะที่อยาก heal แรงขึ้น ประเภทที่ 3 นะครับผมการ์ดสีเขียวนั่นเองนะฮะ การ์ดสีเขียวเป็นการ์ดที่บวกค่า status พื้นฐานนะครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะฮะ ก็บวก strength con dex อะไรพวกนี้นะครับ มีแค่นี้เลยจริงๆครับการ์ดสีเขียวนะฮะ อย่างเนเธอร์บอลนี่ก็จะเป็นบวก strength ตามจำนวนดาวนะครับ 10 ดาวก็บวก 10 ถูกไหม ส่วนที่ผมใส่ก็คือเป็น master card ครับ คือลาชัวนะครับ บวก 4 strength ต่อดาวนั่นเองนะครับ ก็คือดีกว่าเนเธอร์บอล10 เท่า เอ้ย4เท่า 4 เท่านะฮะ ใส่ 3 ใบก็ 40 320 ครับผม เพิ่ม status ง่ายๆเลยนะฮะ ดังนั้นการ์ดเขียวเนี่ยก็จะมีใส่แค่ 3 ใบครับ ก็คือลาชัวของสายกายภาพนะฮะบวก strength ลูเซียนะครับจะเป็นของสายเวทนะบวก INT แล้วก็ โรซาลินนะครับจะเป็นบวกสปิริตจะเป็นของสาย summon แล้วก็ healer นั่นเองครับผม ปิดท้ายด้วยประเภทที่ 4 นะครับผมการ์ดสีม่วงนั่นเอง การ์ดสีม่วงเนี่ยจะมีความหลากหลายที่สุดในสีสีนั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นได้ทั้งบวก status พื้นฐานหรือว่าผลพิเศษอื่นๆนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นที่ผมใส่ทั้ง 3 ใบนี้นะครับผม เวลพีทครับผมจะทำให้มีโอกาส ยิ่งดาวเยอะยิ่งมีโอกาสเยอะนะครับ ที่จะทำให้การโจมตี buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เรา 4 หน่วยนาน 6 วินาทีนั่นเอง เอามาเสริมด้านการเคลื่อนที่นะครับผมเป็นการที่ใช้ได้แทบทุกคลาสเลยนั่นเอง เนื่องจากการใส่หลายใบมีผลแค่ทำให้มันติดง่ายขึ้นก็เลยใส่แค่ใบเดียวนะครับพวกโอกาสติดแบบนี้ ใบที่2ครับผมราจเพลนะครับจะทำให้การโจมตีมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดออกนะครับ ซึ่งใบนี้จริงๆสามารถนำไป combo กับการ์ดสีแดงได้ด้วยอย่างเช่น Poison Cutter ครับผมเป็น combo ในตำนานเลยนะฮะราจเพล1ใบ Poison Cutter 3ใบครับผม Poison Cutter เนี่ยจะเป็นการ์ดสีแดงนะที่ทำให้การโจมตีของเราเมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะเลือดออกเนี่ยจะแรงขึ้นตามจำนวนดาวเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งพอมีลาเจเพลที่ทำให้ตีติดเลือดออกเนี่ยทำให้ combo การนี้สามารถใส่ได้กับทุกสายในเกมเลยที่ทำให้ติดเลือดออกได้นั่นเองครับผม แต่เนื่องจาก combo นี้มันเสียช่องม่วงไป1ใบก็เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยใช้กันแล้วนะ ที่ผมยังใช้อยู่เพราะว่าใบอื่นที่มันใส่มันไม่ได้มีดีกว่านี้อ๋อดูลาหารนะฮะ ดูลาหารครับผมมีโอกาสตามดาวนะ ที่เมื่อเราตายนะครับ จะคืนชีพขึ้นมาด้วยพลังชีวิตที่เหลือ 10%นะครับเหมือนมี 2 ชีวิตนั่นเองนะครับ สามารถติดซ้ำๆได้นะครับใน dungeon ช่วยประหยัดชุบของพระได้ด้วยนะ แต่ใน PVP ก็คือชุบได้แค่รอบเดียวนะครับ ฟื้นขึ้นมาครบ 10 วิก็จะลงไปตายอีกใหม่นะฮะ เหมือนเอาไว้แก้แค้นในช่วงสุดท้ายอะไรอย่างนั้นเลย อีกใบหนึ่งที่ผมจะชอบใส่ก็คือไอ้นี้ครับผม Stone Away นะครับ buff เพิ่มโอกาสลดความเสียหายที่ได้รับ 10%นั้น 5 วินาที 10%นี้ว่าเยอะมากๆนะครับ เมื่อรวมกับผลลด damage อื่นๆเนี่ยจะทำให้ตัวเราค่อนข้างถึกขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ใส่ใบเดียวก็พอแล้วนะฮะ อีกใบหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ Guessing Golem นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ แต่ว่าใบตัวอื่นใน ID มีนะครับ มันค่อนข้างแพงมากก็คือ buff กันล้มให้เรานะครับ 5 วินาทีนะ ด้วยโอกาสตามดาวเลยยิ่งเยอะยิ่งเพิ่มขึ้นนั่นเองหากนึกอะไรไม่ออกก็ใส่ Guessing Golem ได้ครับ หรือการ์ดม่วงประเภทอื่นๆก็มีนะครับ อย่างเช่นบวก Critical Rate นะครับ อันนี้บวก 1.5 คูณดาวนะครับ ก็คือ 10 ดาวเพิ่ม 15 แต้มน้อยเนาะ ก็มีการ์ดที่ดีกว่านี้ครับ เป็น Master Card นะ ชื่อว่าเมลิลี่นะครับ บวก 10 คูณดาวก็คือ 10 ดาวบวก 101 นะครับ การ์ดที่ผมจะแนะนำของการ์ดสีม่วงนั้นไม่มีนะ เพราะว่าสีม่วงนั้นดีแทบทุกใบครับ ขึ้นอยู่กับโอกาสในการใช้ มีแปลกๆด้วยนะ แบบว่าเมื่อเราฆ่าศัตรูได้จะได้เติม mana ด้วยก็มีนะครับผมจะเหมาะกับการเอาไปฟาร์มนั่นเองนะฮะถ้าแบบมอนประเภทเดียวกันทั้ง map นะครับ แบบ mutant ทั้ง map เนี้ยแบบเมื่อเราใส่การ์ดม่วงแม็กเบิร์กที่ฆ่าเผ่า mutant ตายแล้วได้ mana เนี่ย ก็สามารถอยู่ฟาร์มในแบบนั้นได้ยาวๆ แบบไม่ต้องซื้อยา mana เลยก็ได้เหมือนกันครับผม จะเห็นว่าการ์ดม่วงนี่ก็หลากหลายที่สุดแล้วนะฮะ อ่ะรู้จักการ์ดทั้ง 4 ประเภทไปแล้วนะครับคำถามคือหายังไงนะฮะการ์ดนะครับ ตอนนี้จะหาได้ง่ายที่สุดเนี่ย ก็คือร้านค้าเหรียญเงินเลยนะครับ ซื้อไอ้เจ้า Monster Card อัลบั้มอันนี้ไปเลยครับผม ราคาอัลบั้มนะละ150 เหรียญนั่นเองนะครับ ซื้อไปสักประมาณ1อ่ะผมซื้อไป 3 เล่มนะครับ จากนั้นครับนัดเพื่อนในตี้ครับ ตี้กันไปแล้วแต่ละคนก็ซื้อสมุดกันไปด้วยนะฮะ สักจำนวนหนึ่งนะครับ ปรับคนละ 5 เล่มก็ได้ครับ แล้วผัดกันเปิดนะครับ ตั้งตี้กันนะแล้วเปิดนะครับ เหตุผลที่ตั้งตี้ก็คือ ไอ้สมุดเนี้ยมันจะเป็นการ summon บอสออกมาครับผม ซึ่งเมื่อเราตีบอสที่ summon ออกมาตายเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้รับ การ์ดของบอสที่ summon ออกมานั้นนั่นเองนะฮะ เอาเป็นสักตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมเสกบอสนะครับ อย่างผมเสกไคลเมนออกมาเนี่ย ถ้าเกิดผมตีบอสตัวนี้ตายก็จะมีโอกาสได้ไคลเมนได้การ์ดไคลเมนนั่นเอง แต่โอกาส 50-50 นะครับ บอสตัวนี้เลือดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าบอสมันเลเวล330 นะฮะ ดังนั้นโดน skill เดียวมันก็ตุยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ได้การ์ดไคลเมนมา โอกาสจะอยู่ที่ 50-50 นะครับผม ก็คือมีโอกาสทั้งได้และไม่ได้การ์ดบอสนั่นเอง โดย ถ้าเกิดคุณอยู่ในตี้ของคนที่ตีบอสตายนะยังไงคุณก็ได้การ์ดครับผม ก็คือ คนที่จะได้การ์ดสูงสุดจากอัลบั้มบอสจะอยู่ที่ 25 คนนะครับผม ก็คือ 5 ตี้นั่นเองนะฮะ โดยกำหนดให้แต่ละคนเนี่ยส่งแต่ละตี้นะครับ ส่งตัวแทนมาตีบอสแค่ตีละคนนะครับเคาะตีปกติก็ได้ แล้วหา1คนใน5คนนั้นนะตีปิดนะฮะ ก็คือคนตีบอสจะมีแค่ 5 คนนี้ครับผม ก็จะได้ 5 อันดับถูกไหมก็เป็น 5 ตีนั่นเองครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ สมุดบอส1เล่มก็จะได้การ์ดสูงสุดถึง 25 ใบเลยนั่นเอง คำถามคือถ้าเกิดเราไม่ได้การ์ดบอสจะเกิดอะไรขึ้น ผมเกลียดแมงมุม ตาย นี่นะฮะ อันนี้คือสภาพของคนเกลือนะครับผม ก็จะได้เป็น enchantment card นั่นเอง enchantment card นี่จะเอาไปเพิ่มดาวให้กับการ์ดอื่นนั่นเองครับผม ถามว่าการเพิ่มดาวการ์ดทำยังไง กดนั่งครับ จากนั้นเลือกที่เมนูนี้นะฮะ การ์ด synthesis ครับ เราอยากอัพเลเวลการ์ดไหน ก็จับมันลากเข้าไปใส่ครับผม หรือคลิกขวาก็ได้นะ จากนั้นให้เลือกการ์ดที่จะเอาไปเป็นวัตถุดิบครับ ก็คือคลิกขวาเหมือนกัน ก็จะเป็นการเพิ่มการ์ดที่เอาไปเป็นวัตถุดิบนะครับ จาก 1 ดาวไป 2 ดาวจะใช้การ์ด2ใบนะครับ จาก 2 ดาวไป 3 ดาวใช้การ์ด3ใบ ด้วยลำดับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจาก 1 ดาวไป 10 ดาวเนี่ยคุณจะต้องใช้การ์ดทั้งสิ้น 54 ใบในการอัพขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งไอ้การ์ดเปล่าการ์ดเกลือเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับการ์ด1ใบนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าได้การ์ดเกลือเราจะไม่คุ้มกับค่าสมุดนะครับ ต่อให้คุณเปิดได้การ์ดบอสหรือการ์ดเกลือก็อัพการ์ดได้เท่ากันนั่นเองนะครับ จะไม่เท่ากันก็คือไอ้การ์ดที่บอสที่คุณได้มา มันมีมูลค่าในตลาดแค่ไหน เพราะการ์ดทุกใบที่เปิดได้จากสมุดบอสแบบนี้ขายตลาดได้นั่นเองครับผม อ่ะสมมุติเราใส่การ์ดวัตถุดิบไป เราต้องใช้ 5 ใบเนาะ เอาอะไรอีกดี ตอนนี้มันเหลือแต่การ์ดดีๆครับ เนี่ย Guessing Golem ผมมีด้วยฮะ เพิ่งเห็น อ่ะ เนี่ยนะครับ แล้วก็กดอัปเกรดเลย เท่านี้การ์ดบอสก็การ์ดเลเวลดาวของก็จะอัปเกรดไปแล้วนะครับ หากใครรวยเหรียญเงินเรามีทางลัดให้นะครับ ก็คือซื้อไอ้การ์ดนี้ไปครับผม Level 10 Enhancement Card ครับผม ราคาสนนราคาแค่ 2,000 เหรียญเท่านั้นนะฮะ ซื้อ 1 ใบครับผม ก็สามารถอัพเลเวลการ์ดได้โดยตรงเลยครับ จาก 1 ดาวไป 10 ดาวทันทีสะดวกมากนะฮะ นี่ครับ คลิกขวา แล้วก็คลิกเอาการ์ดไออัปเกรดนี้ใส่เข้าไปครับ ตึ้มเดียวครับ 10 ดาวเลยนะฮะ ซึ่งเมื่อเทียบกับการเอาสมุดการ์ดมาเปิดทีละเล่มเนี่ยวิธีนี้คุ้มกว่านะครับผมในการทำการ์ด 10 ดาวนั่นเอง วิธีนี้ใช้กับ Master Card ได้เลยนะครับผม แต่คำถามคือ Master Card จะหายังไงล่ะ ในเมื่อ Master มันไม่ยอมออกมาให้เราตีเหมือนกับการ์ด Monster นี่เนาะ Master Card หาได้ 2 วิธีครับผม อันดับที่ 1 นะครับ คือการมาเอาเหรียญ login มาแลกกับ NPC Wing of Viola นั่นเอง เหรียญ login เราจะได้มาประมาณวันละ 1-3 เหรียญนะครับ ขึ้นกับว่ามันแจกให้แต่ละวันเท่าไหร่นะฮะ ดังนั้นพยายาม login เข้าเกมทุกวันนะครับ เพื่อสะสมเอาไว้นะ เลือกร้านค้าตรงนี้ได้เลยครับผม ไปที่หมวดการ์ดนี่ครับผม ตรงนี้นะ จะได้เป็นใบสมุด Master Card Selection นะครับ ซึ่ง 2 อันนี้เนี่ยจะมี Collection การ์ดที่ต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวผมแลกมาให้ อย่างละเล่มนะครับ จะได้ดูว่ามีอะไรบ้างนะฮะ อ่ะมาดูกันที่อัลบั้มแรกก่อนเลยนะครับ ก็1เล่มก็จะเลือกได้1ใบนะครับ master card แต่ master card ที่เลือกด้วยวิธีนี้จะมีข้อจำกัดนะครับ คือไม่สามารถซื้อขายได้นะฮะคือเลือกมาให้คุณใช้ได้ด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นนะครับ master card ที่ ซื้อขายกับคนอื่นได้นั้น จะต้องใช้วิธีที่2เท่านั้นก็คือ คาสิโนเฟดิเมียนครับผม เดินตามทางมานะครับ แล้วก็เข้า warp ตรงนี้ไปเลย เข้ามาแล้วกดคุยกับ NPC ตัวนี้ครับผม ก็จะเข้าสู่หน้าการสุ่มคาสิโนนะครับสุ่ม1ครั้งเราจะต้องใช้ 700 ผงขาวนั่นเองครับผม วันนี้ผมเตรียมมาทั้งสิ้น 10 โรนะฮะ เอ๊ะ 10เหรอ ใช่ป่าวะ ใช่นะครับ นี่10นี่นะครับ จะมีโอกาสได้รับไอ้เจ้านี้นะครับ master card อัลบั้มซึ่งการ์ดที่ได้ออกมาแบบนี้จะเป็นสุ่มนะครับ แต่การ์ดที่สุ่มออกมาได้นี้จะซื้อขายในตลาดได้นั่นเอง ซึ่งคาสิโนนี้มีโอกาสได้อย่างอื่นที่ดีๆด้วยนะครับ ก็คือโบตาซิล fragment แล้วก็ gem skill นั่นเองนะฮะ ทุกอย่างเป็นการสุ่มดังนั้นโปรดศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับผมของข่าวนี่ก็ value มันก็ไม่ได้น้อยๆนะ แต่ถ้าเกิดขาดหิน rate แนะนำว่ามาสุ่มครับ ยิ่งถ้าเกิดขาด content point ก็มาสุ่มเถอะนะ อ่ะ เรียบร้อยครับ เกลือมา <laughs> เนื่องจากโดยทั่วไปแล้วเนี่ย master card จะให้ผลที่ดีกว่า monster card นะครับ ดังนั้น หลังๆเนี่ยเราจะค่อนข้างอยากใส่แต่ master card นะ ยกเว้นแต่ว่าการ์ดม่วงครับที่ master card จะไม่ค่อยมีอะไรดีๆให้ใส่ มาวิเคราะห์กันครับว่าในอัลบั้มแต่ละอัลบั้มมีการ์ดใบไหนที่คุณอยากใช้กันบ้างนะฮะ การ์ดนี้ถือว่าค่อนข้างนานนะครับ อาจจะต้อง กรอผ่านไปอย่างรวดเร็วนะถ้าเกิดคุณไม่ได้สนใจทางด้าน master card นะ ใบแรกครับโบลูเบิลโบฮิลนะการ์ดฟ้าใบนี้ดีครับของสาย heal เก็บเอาไว้เลย3ใบนะครับถ้าเกิด คุณเล่น healer ที่ไม่ได้ต้องการถึกนะครับเอาใช้ได้เลย มาเรียลีสนี่เป็น กรอบป้องกันแบบเรียกว่าไงดี มันใช้งานได้ดีกับคนที่เลือดเกิน 500,000 ขึ้นไปนะครับถ้าเกิดเลือดไม่ถึงนี้ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะฮะใส่ใบเดียวก็พอนะครับถ้าจะใส่ อันนี้บวกหลบหลีกครับไม่แนะนำเท่าไหร่ อามิยะบวก AOE Defense ดีใน PVP ครับผม อันนี้จะบวก damage มืดนะครับก็ตามคลาสนะครับคือสาย mage มืด Shadow Mancer ใช้แน่นอนนะครับ Eclipse อาบาลินอันนี้ของ mage ไฟครับผม ตาชัวการ์ดบวก strength นะครับสายกายภาพทั้งเกมใช้ใบนี้หมดเลยนะครับ ลูเซียอันนี้เป็นของสายเวทครับอยู่ข้างกันนะฮะดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ากดผิดแน่นอน บวก DEX ไม่มีคนใช้นะครับผม SR ก็ไม่ใช้นะครับ SR ใช้การ์ดบวก Strength นะ ยกเว้นแต่ว่าคุณต้องการตั้งเป้าให้ทำ DEX 3,300นะครับ แต่คุณต้อง DEX แรงมากนะครับ โดยทั่วไป SR เล่นกันแค่ DEX 1,700นะ ซึ่งจาก stat ก็น่าจะพอแล้วครับ ไปลง SPR ดีกว่านะครับ โรซาลิน อันนี้จะเหมาะกับสาย sup แล้วก็ summon นะครับ เพราะจะได้สปิริตเพิ่ม อันนี้การ์ดบวกแม่นครับทำติดเอาไว้ทุกคนนะครับ เพราะว่าใส่ 3 ใบได้แม่นบวก 300 เอาไว้รับมือกับบอสที่ค่าหลบหลีกสูงได้ดีครับผม เพราะว่าใส่ถอดเปลี่ยนได้นั่นเอง อันนี้จะบวก additional damage นะครับผมไม่แน่ใจว่าชาเพลนใช้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ใช้นะฮะ บวกบล็อกนะครับ ไม่แนะนำเท่าไหร่ อันนี้บวกเจาะบล็อกก็เหมือนกับการแม่นครับผมคือทำติดเอาไว้นะฮะ เมื่อเจอศัตรูที่บล็อกเยอะก็ค่อยหยิบมาแก้ทางนั่นเอง เมอันนี้บวก cri ครับผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ cri เกมนี้ทำของง่ายกว่ามาหาการใส่ครับ อันนี้บวกต้าน cri ไม่แน่ใจว่ามีคนใช้หรือเปล่าครับ แต่เกมนี้ถ้าเกิดคุณจะทำต้าน cri ทำบล็อกง่ายกว่าครับ อันนี้นะสำหรับไอ้เล่มแรกนะครับ เล่ม2มาดูกัน อันนี้จะเป็น Linger Master นะครับ เพิ่ม damage เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่เกิน 7 เป้าหมายขึ้นไป ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ใช้ยากมาก ฟิลิเซียอันนี้เหมาะนะฮะ คือลด damage ที่ได้รับจากบอสสายล่าบอสควรมีติดไว้เลยครับ 3 ใบ มิเต็ดอันนี้บวก damage ธาตุแสงนะครับPD Crusader ใช้นะฮะ แล้วก็ Exorcist ก็ใช้ครับ Lester Coley อันนี้จะเป็นเหม็นน้ำแข็งนะครับ Tesla บวก Max SP ไม่แน่ใจว่ามีคนใช้หรือเปล่า ไม่น่ามีนะครับ อันนี้บวก HP Recovery สายกายภาพที่เล่นเซตบารินต้าอาจจะใช้นะครับ มันจะทำให้เด้งเลือดต่อวินาทีเยอะขึ้นนะ ค่อนข้างเห็นผลมากเลยนะครับ ผมใส่ไปใบเดียวเนี่ยเลือดจะเด้งขึ้นเยอะมากเลย ลูซิดครับ ลดเวลาไล่นะ ไม่จำเป็นนะครับผม อันนี้คือกับดักอย่าแลกมานะครับ เพราะว่า ต่อให้ แลกมาเนี่ย มันลดเวลาไล่แค่ 5% 3 ใบลดแค่ 15 เปอร์ไม่คุ้มอย่างแรงครับผม อันนี้บวก AV Attack ครับ ซึ่ง 1 ใบบวก 3 เนี่ย ถือว่าจำเป็นนะครับสำหรับบางคลาสที่ยิ่ง AOE เยอะยิ่งเห็นผลเยอะ อย่างชาเพลนนะชาเพลนต้องมีใบนี้ติดเอาไว้ 3 ใบเลยครับผม การ์ดที่ดีเทียบเท่ากันของ monster ก็คือเซนทอร์นะครับเซนทอร์จะบวกแค่ 2 ต่อใบ แต่ใบนี้บวก 3 นะครับ ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย ดามีอันนี้บวก mage ธาตุดินนะฮะ ขนมข้าวหลามอันนี้บวก strike damage นะครับผมพระกายภาพ increase Monk นะครับ สายนักดาบโล่นะเพลโรเดลมามิโลหรือกระทั่งนักมวยเองก็ตาม มวยปล้ำก็ใช้นะครับ ลุดมิลล่านะฮะบวก damage ปืน ปืนนี้รวมทั้งปืนยาวและปืนพกนะครับผม ก็คือ Musket Tiger Hunter Bullet SR ใช้การ์ดนี้หมดเลยนะครับผม ลินเทสนะครับ damage slash นะจะเป็นของสายนักดาบนั่นเองครับแฮกเปล Blossom Blader Doppel นะฮะ Highlander ด้วย Barbarian ด้วยนะครับ ตาชาอันนี้ของสาย pierce สายแทงนะครับผม Fencer Matador Dragoon Hoplite นะครับ แล้วก็แอดโลคลาวนะ พวก มีดแทงก็ใบนี้เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นเวทพลังจิตนะครับ ก็มีแค่สายเดียวเท่านั้นที่ใช้ก็คือคีโน่นั่นเอง ลูฟาสจะเป็นเวทไร้ธาตุครับ ก็จะเป็นโอเมียวเศษนะครับโครโนโอเมียวหรืออะไรก็ตามที่มันใช้เวลาเสือแดงครับ การ์ดใบนี้คือการ์ดของคุณเลย อันนี้จะเป็นบวก bow attack ครับผม Arbalester จะใช้ใบนี้นะครับ แต่ Arbalester เนี่ยมีการโจมตีหลายประเภทในคลาสเดียว แนะนำว่าให้ใส่ตีเผานะครับ ออลีนสายปืนใหญ่ เกฮงอันนี้จะเป็นเกอร์หงปะอ่านแบบนี้ปะอันนี้จะเป็น mage สายฟ้านะครับ ซึ่ง mage สายฟ้าปัจจุบันยังไม่มีสายที่แยกเป็นของตัวเองในเกมนะครับ ใบนี้จึงยังไม่มีคนใช้ในตอนนี้ ฟิลิปก็จะเป็นเวทสายพิษนะครับ ซึ่งไม่มีในเกมนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าวูกุชิใช้ผึ้งดีกว่าครับผมใช้ เอ้ยไม่ใช่ผึ้งใช้ลิงนะครับเวลเนียมังกี้นะครับถ้าวูกุชิใช้ใบนี้ดีกว่า ใบนี้ก็จึงไม่มีคนใช้เช่นกันครับเพกด็อกเตอร์ก็ไม่ใช้นะครับเพกด็อกเตอร์จะไปใช้ เวทแสงนะ เพราะว่าเวลาคุณเล่น Plague Doctor คู่กับ Crusader เนี่ย เวทของคุณจะเปลี่ยนเป็นเวทท่าแสงทุกท่าเลยนะครับ ต่อให้คุณพ่นพิษก็ตามก็จะเป็น damage แสง ดังนั้นใบนี้ก็ไม่ได้ใช้อีกเช่นกัน